สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้คุณครู มีคำถามน่าคิดมาให้เด็กๆคิดด้วยแหละ เด็กๆลองช่วยคิดซิว่าอะไรบ้างของใช้อะไรบ้างในบ้านที่เราจะต้องเสียบปลั๊กก่อนที่เราจะใช้ค่ะ คิดเลยเร็ว อ่า คิดออกหรือยังเอ่ย อะไรมั่งคะ ที่คุณครูคิดได้ก็มีพัดลม ตู้เย็น โทรทัศน์ โทรศัพท์ ใช่ไหม เด็กๆจะใช้โทรศัพท์มือถือเด็กก็ต้องชาร์จแบตก่อนเนาะ อะไรอีกนะ ช่วยกันคิดเร็ว เร็ว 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 โอ้โห หลายอย่างเลยเนาะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอุปกรณ์เหล่านี้เขาเรียกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า เอ๊ะ แล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรบ้างนะ ลองไปดูกันเลย อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างแรกนะคะ อย่างแรกเลยนะ เขาเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ เตารีด อ่า เตารีดเนี่ยมันมีประโยชน์ไงลูก อ่า เอาไว้รีดผ้าให้มันเรียบใช่ไหม อ๋อ โอเค เวลาจะใช้ทำไงคะ เสียบปลั๊ก ถูก ถูกต้อง เสียบปลั๊กก่อน แล้วก็ใช้ได้เนาะ อ้าว ต่อมาอันที่สองอะไรคะ ติ๊ง อะไรลูก ตู้เย็น อ้าย ตู้เย็นนี่ประโยชน์มาก ทั้งวันทั้งคืนเราก็เสียบปลั๊กคาไว้เลย เพื่อที่เราจะได้แช่ของเย็นๆ เราเอาน้ำขึ้นมาจากตู้เย็นก็ดื่มดื่มเนาะ ชื่นใจ อ้าว ต่อไปอะไรเอ่ย เอ๊ะ อะไรนะ ติ๊ง มันก็คือ โทรศัพท์มือถือใช่ไหม เวลาที่เราจะใช้เราทำไงลูก เราก็ต้องชาร์จแบตเตอรี่ก่อนเนาะ เออ อ้าว ต้องเสียบปลั๊กด้วยนะ เวลาชาร์จแบตเตอรี่ อันต่อมา ต่อมา อะไรนะ ปึ้ง พัดลม แหม เวลาเราร้อนนะ เราก็จะเสียบปลั๊กเปิดพัดลมเลยอ่ะ เอาเบอร์แรงๆไปเลย เราจะได้เย็นสบายใช่ไหมลูก เอ๊ะ เด็กๆคะ ของเหล่านี้มันมีประโยชน์มากเลย แล้วมันมีโทษไหมคะ มันอันตรายไหมคะเด็กๆ เด็กๆช่วยคิดสิลูก อย่างแรกอะไรนะ เตารีดใช่ไหม เตารีดอันตรายไหมคะ อันตรายนะ เราใช้เองได้ไหม อายุเท่าเด็กๆเนี่ยใช้เตารีดเองได้ไหม ไม่ได้เลย เวลาคุณแม่รีดผ้า หรือคุณยายรีดผ้า หรือคุณพ่อรีดผ้า ก็จะบอกว่าให้เราไปอยู่ห่างๆเตารีด เพราะอะไรนะ เพราะว่าเตารีดเนี่ย มันจะมีด้านหน้าของมันเนี่ย ก็จะมีแผ่นเหล็กที่สำหรับทำความร้อน เพื่อที่จะไปรีดบนเสื้อผ้าให้มันเรียบใช่ไหมลูก และไอ้แผ่นนี้แหละ เวลาที่เราเสียบปลั๊กหรือคุณแม่เสียบปลั๊กปุ๊บ ร้อนมาก ร้อนมาก จับได้ไหมคะ ไม่ได้ พอจับไปปุ๊บมือก็จะพองเลย บางคนเนี่ยเอามาถือเล่นหล่นใส่เท้า เท้าพองเลยนะลูก ไม่ได้เลยนะ อย่ายุ่งกับเตารีดเด็ดขาด อายุเท่าเด็กๆนี่ห้ามยุ่ง คุณครูเป็นผู้ใหญ่นะ คุณครูรีดผ้าคุณครูก็ยังโดนเลย แล้วเด็กๆล่ะ เตารีดมันก็หนักด้วยนะลูก อย่าไปยุ่งกับมันนะคะ อ้าว เวลาคุณแม่ถอดปลั๊กใหม่ๆ ก็อย่าเพิ่งไปจับ เพราะมันยังมีความร้อนอยู่ที่เหล็กนั่นแหละ นั้นเด็กๆต้องระวังเตารีดให้ดีๆ มีประโยชน์ แต่ว่าถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธี ก็อันตรายได้นะลูก เอาต่อมาอะไรคะ เอาตู้เย็นก่อนแล้วกัน ตู้เย็นเนี่ย ก็มีประโยชน์มากๆ มันให้ความเย็น เด็กๆบางคนรู้สึกว่าร้อน วันนี้อากาศร้อนจังเลย เข้าไปแช่ในตู้เย็นดีกว่า จะได้เย็นๆ เรื่องนี้มันไม่ไม่ดีเลยรู้ไหม คุณครูเคยอ่านข่าว มันมีเด็กคนหนึ่งเข้าไปแช่ตัวเองในตู้เย็น แล้วเปิดประตูออกมาไม่ได้ แล้วก็แข็งอยู่ในนั้นแหละ เพราะแม่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ในตู้เย็น เด็กๆ ตู้เย็นนะเข้าไปแล้วนะลูก มันมีลักษณะอย่างหนึ่ง เปิดจากข้างในออกมาไม่ได้ เด็กอ่ะ อย่าเข้าไปเล่นในตู้เย็นนะลูกนะ ระวังด้วย ต่อมาอะไรคะ โทรศัพท์มือถือเนี่ย คุณครูเห็นบ่อยเลย เด็กบางคนเนี่ยนะ เสียบปลั๊กโทรศัพท์แล้วก็เล่นไปด้วย อันตรายมากเลยนะ เด็กๆเคยเห็นไหมที่เขาโดนโทรศัพท์ดูดอ่ะ ไฟมันผ่านมาจากปลั๊กอ่ะ แล้วเข้ามาหามือเด็กๆอ่ะ แล้วตัวเองก็หลับไม่รู้เรื่อง ถึงเวลาตื่นขึ้นมาตายแล้ว ไม่ตื่นแล้ว ไปเจออีกทีตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เด็กเล่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย พยายามอย่าเสียบปลั๊ก หรือถ้าจำเป็นจะต้องเสียบจริงๆ อย่าจับมันนะคะ ดีที่สุดเลยคือ เราก็หยุดเล่นไปซะ ไปหาอย่างอื่นทำนะลูกนะ เอาต่อมาอะไรนะ พัดลม แหม น่าสนใจใช่ไหม มีเด็กหลายคนนะลูก ชอบพัดลมมาก เวลาพัดลมมันเปิด แล้วทำนานได้ยังไง เข้าไปดูใกล้ๆ แล้วก็มีปัญหาคือ พอเราสนใจ ก็เอานิ้วไปแหย่ค่ะ เด็กๆ เกิดอะไรคะ โอ้ย เจ็บ ถ้าด้านหน้านี่เจ็บนะ แต่ถ้าไปแหย่ข้างหลังเนี่ย อาจจะนิ้วขาดได้เลยนะลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปเล่น มันคือของใช้ ไม่ใช่ของเล่น เอ้า ต่อสุดท้าย สุดท้ายมีอะไรอีกนะเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ แต่คุณครูแถมอันนี้แล้วกัน เขาเรียกว่า ปลั๊กไฟ อ่า ไว้ทำอะไรลูก เอาไว้เสียบอุปกรณ์ต่างๆ ใช่ไหม คุณแม่ก็จะบอก อ้าว หนูไปเสียบที หนูกลัวไหมลูก เวลาเสียบหนูไม่กลัว หนูว่าเราทำได้ หนูเคยทำให้แม่แล้ว เด็กๆรู้ไหม นิ้วของเด็กๆนั้นเล็กนิดเดียว ถ้านิ้วของเด็กๆยื่นลงไปในรูของปลั๊กไฟ เด็กๆปลั๊กไฟมีรูเนาะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูให้ดู อ่า ถ้านิ้วเด็กๆยื่นไปอย่างนี้ อย่างนี้นะ เห็นไหมมันมีรูใช่ไหมคะถ้านิ้วเด็กๆแหย่ลงไปในรูเนี่ยเพราะนิ้วเด็กๆเล็กนิ้วคุณครูเนี่ยใหญ่ยังโดนเลยเวลาเสียบปลั๊กไม่ระวังอ่ะ คุณครูเสียบปุ๊บ ปลั๊กไฟเนี่ย มันก็จะปล่อยกระแสไฟออกมาดูด ดูดมือ ดูดมือเด็กๆดูดมือคุณครู แล้วถ้าไม่มีใครรู้ว่าเราโดนดูดเพราะเวลาที่เราโดนไฟดูดเนี่ย มันจะต้องสังเกตเนาะคนโดนไฟดูดน่ะไม่ใช่อยู่ดีเขาจะร้องเขาจะอะไรไม่ใช่นะลูก เขาถึงได้ตายกันมาเยอะแยะแล้ว ก็จะโดนไฟดูดใช่ไหมเวลาเด็กเสียบปลั๊กไม่ระวังนิ้วแหย่ลงไปก็โดนไฟดูดเพราะฉะนั้นน่ะเวลาที่เราจะเสียบปลั๊กดีที่สุดเลยก็คือให้คุณพ่อคุณแม่เสียบให้ นะคะแต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเวลาเสียบเด็กๆก็ต้องระวังอย่าให้นิ้วลงไป มันจะมีหัวที่จับเวลาที่เราจะเสียบปลั๊กให้จับตรงนั้นนะลูกนะ แล้วค่อยๆเสียบอย่าไปจับ เกินอย่าไปจับตรงเหล็ก หรือเกินเอานิ้วเกินไอ้หัวที่เสียบนั้นลงไปถ้านิ้วเราไปจิ้มอยู่ในรู เราก็อาจจะตายได้เลย เพราะฉะนั้นเด็กต้องระวังจำไว้นะลูกเครื่องใช้ไฟฟ้ามีประโยชน์ แต่ก็มีโทษถ้าเราใช้ไม่ถูก อ้าวไหนช่วยกันนับเครื่องใช้ไฟฟ้ารูปเครื่องใช้ไฟฟ้าของคุณครูหน่อยนะหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกโอ้ เป็นยังไงคะเลขหกเขียนยังไงอ้าวลองดูสิดูภาพนะเลขหกเขียนไงลูก อ้าวเลขหกหัวลงเนาะเออ หัวพอลงเหมือนนกหวีดนะคุณครูชอบนึกว่ามันคือนกหวีดเด็กๆลองเอาหัวนกหวีดแล้วหัวลงสิ หัวตูดนกหวีดเอาลงมาแล้วเหมือนเลขหกเลยอ่าวันนี้คุณครูจบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะลูกนะสวัสดีค่ะ